Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
สวัสดีครับทุกคนทางช่อง YouTube นะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคน ตามที่ พูดไว้นะครับ ผมกำลังจะมาหาที่ กางเปบนต้นไผ่นะ ดูครับต้นไผ่ ผมว่าน่าจะกางยากหน่อย เพราะว่าต้นไผ่มันไม่โก่งเลย ตอนนี้ผมกำลัง มองหาอยู่ว่าจะเอา ต้นไหนดี ดูครับทุกคนดูต้นไผ่ มันไม่โก่งเลยอ่ะ ไม่ทำยาก โอเคครับทุกคน ไปลุยกันเลยครับ ก็จะไม้ตรงนี้ครับขึ้นไปข้างบนครับเพื่อทำคันปลูกกันนะทุกคนเอาจะไปนี่ครับไม่ใส่อะไรครับกิ่งของนะครับโอเคลุยเลย โอ้โหขึ้นมา เราก็ ทำคานพื้นเสร็จแล้วนะนี่ครับ แล้วเราจะหาอะไรมาปู โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะเปิดด้านซ้ายกับด้านขวา หันหน้าไปฝั่งโน้นนะครับทุกคน ส่วนด้านนี้ครับ ถ้าฝนตก ผมจะดึงลงให้หมดเลยเพราะว่า พื้นที่มันคับแคบนะครับทุกคนมันติดต้นไม้นะครับผมไม่อยากจะตัดต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยผมก็ดึงนี้ลงครับดึงลงเปิดแต่ด้านหน้าที่มันผ้าใบกว้างๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราตัดไม้เราก็เสียดายไม้นะมัน เราก็ แค่ขอแค่พื้นที่แค่นอนเฉยๆเราไม่ต้องการจะทำลาย ต้นไม้นะครับ นี่ครับ ไม้พื้นนี้ครับเป็นไม้แห้งนะครับผมเอามาทุบ ได้หลายวันแล้วแหละฝนตกใส่ ผมต้องเอามาใช้นะ เนี่ย ไม้แห้งที่ผมทำไว้ นะครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับทุกคน ผมจะไต่ตาม กิ่งไม้ขึ้นมาครับตามกิ่ง ไม้ไผ่นะขึ้นมา ทางขึ้นตรงนี้ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับทุกคน แล้วก็ ระบบเปก็ตรงนี้กันน้ำ ไหลมาตามเชือก นะครับ นอนได้นอนได้ เราก็เดี๋ยวหา ฟืนมาก่อข้างบนเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มจะมืดแล้วครับทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกครับทุกคน ผ้าใบข้างหลังผมก็เอาลงเลยครับทุกคนเปียกหมดเลยข้างหลัง ตอนนี้ผมก็ กำลังจะก่อไฟตรงนี้นะครับ นี่ก่อไฟตรงนี้เลย ผมก็เตรียมดินมาด้วยนะครับดิน ผมก็จะเอาดินใส่ตรงนี้แล้วก็เอาฟืนใส่ ทุกคนดูสิเปียกเลยครับ ฝนตกเมื่อกี้แรงมากครับ ถ่ายไม่ทัน เพราะว่ามันชุลมุนอยู่ทั้งฝนทั้งลมครับทุกคน ทั้งฝนทั้งลมเลยเมื่อกี้แบบโอ้ ต้นไม้แบบโยก นี่ครับฟ้าร้อง โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ ก่อไฟแล้วนะ เดี๋ยวก็ติดสักครู่ครับ เดี๋ยวก็ติดละ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ฝนตก ฝนตก ฟ้าร้อง ช่วงค่ำๆนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเรา ก่อไฟ ติดแล้วเราก็ จะทำกับข้าวเลยครับทุกคน จะไม่ต้องเสียเวลา ทุกคนตอนนี้ผมก็ จะย่างปลาหมึกแห้งนะครับทุกคน ผมได้ปลาช่อนแห้งทะเลมาแล้วก็ หมึกแห้งทะเลมานะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ร้องด้วยนะครับทุกคน ฝนก็ตกด้วยแรงด้วย เรากิน รองท้องไปก่อนครับทุกคน พรุ่งนี้เช้าก็กินใหม่ ตอนนี้ฝนมันตกมันทุลักทุเลมากตอนนี้ ผมได้ปลาหมึกแห้งมาจากตลาด นี่ครับทุกคน ฟืนก็ไม่อยากจะติดเท่าไหร่ เพราะว่าชื้น โอ้โหหลังคารั่วด้วย นี่ครับทุกคน มันซึมหลังคามา ในนี้ก็ชื้นครับ มันซึม ผ่านผ้าใบมา ตอนนี้กับข้าวเราก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน ผมก็จะกินข้าวก่อน สงสัย วันนี้ตกทั้งคืนครับ ไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลย ทุกคนดู เนี่ย น้ำมันซึมผ่านยอดผ้าใบมา ครับไหลลงต้นไม้ มันแคบไปหน่อย ผมต้องรีบทำให้ เสื้อผ้าผม ให้มันแห้งนะครับทุกคนมันยังชื้นๆอยู่เพราะว่า ขึ้นเขามา โดนฝนกระหน่ำ ดูมันไหลลงมาสิ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก ผ้านะครับ มันหมดคุณภาพแล้ว น้ำมันซึมลงมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วอะครับทุกคน ผมต้องลงเขา กลับบ้านนะครับ มันนอนไม่ได้จริงๆ เนี่ยมันหยดใส่หน้าใส่ ผมนอนเปียกหมดอะ บรรยากาศกำลังแบบ ได้เลยแบบ นอนสบายๆเลยเมื่อกี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วก็ กลับบ้านนะครับ ส่วนผ้าใบกับเปลผมจะไว้ตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่ครับ ผมมาทำใหม่ เนี่ย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาแก้ทำใหม่ให้มันดีกว่านี้นะครับ เปียกหมดเลย มันไหลผ่านได้ไงวะเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย